อยู่ไหนกันเนี่ยเธอ
อ๋อวันนี้เหรอคะเรามาอยู่ที่ร้านนะคะชื่อเก๋มากเลยค่ะ ตามใจปรารถนา
ไว้ชื่อเพราะจัง As you wish
ใช่ ใช
ขอ่งใครเป็นเจ้าของอะตัวเอง
อ๋อนี่ไงหม่อมถนัดแดกไงจ๊ะ
อ้ายคนดัง
รู้จักไหมคะคนดัง
งั้นเราก็จะได้กินหมูหันแน่ๆ
ใช่ ใช่เนี่ยของเด็ดของเขาเนี่ยของเด็ดของเขาบรรยากาศดีมากเดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศ
ไปกินดีกว่าหิวแล้ว
ร้านตามใจปรารถนา ตั้งอยู่บนถนนประเสริฐมนูกิจนะคะ อยู่สุดถนนเลยค่ะ ช่วงที่จะไปทะลุตรงวงแหวนรอบนอกนะคะ บรรยากาศของร้านก็แต่งแล้วรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่สุดแสนจะรีแล็กซ์แล้วก็โรแมนติกด้วยนะคะ มีเรือกอนโดล่าให้เราชม มีเก้าอี้โซฟา มีน้องหมีตัวนิ่มๆ ให้เราไว้กอดด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาทานเซตอาหารจีนนะคะ
อ๋อเหรอ
ที่รายการที่ร้านตามใจปรารถนา
As you wish ล่ะ
As you wish อะไรมาลงคะอันแรก
อันนี้เริ่มแรกนะคะเป็นแคปปลาหลังเขียวค่ะ
อ้อยไห่โจ ยำสมุนไพรแล้วก็มีแบบว่าแคบปลาราดมาด้วย
แคปปลามาลาดมา
อุ้ย
คือ
เป็นแกงจืดหมูยัดไส้ค่ะ
เนี่ยนะ
อ๋อเป็นแกงจืดสดร้อน
เราก็กินแกงจืดร้อนๆก่อนเป็นการแบบว่ารับเคลียร์ซุปเป็น starter
ปลาหมึก อ๋อ อะไรเงี้ยอันนี้อะไรนะคะปลาหมึกยัดไส้
เออ
ใช่ค่ะยัดไส้หมู
ปลาหมึกยัดไส
หมูสับอุ้ยนี่ของโปรดฉันเลยนะเนี่ยชอบมาก
้ เออ
หมูหันคั่วพริกกระเทียมดองนะคะ
โอ้น่าทานมาก
โอ้
ก็คือ
เลยสิ
หมูหัน
ไอ้หมูหันที่เราหั่น
ดูสิว่า
พริกกระเทียมดอง
พริกกระเทียมนี่แบบเตะจมูกเลยค่ะ
ซีดซาด
เมนูอื่นๆของทางร้าน ก็อร่อยแล้วก็คุณภาพดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบ หรือว่าเป็นผัดผักกับกุ้งสดตัวโตๆหรือว่าจะเป็นหอยจ้อโคตรปู ก็อร่อยจริงๆ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเนื้อหวานสดมากเลยค่ะสำหรับหมูหันที่นี่เขาบอกว่ารับประกันความกรอบเลยค่ะ
นำเลยค่ะ ความพิเศษของหมูดำหันเราจะสามารถทานได้ทั้งเนื้อทั้งหนังคู่กันในคำเดียวนะคะเราค้อยสายพันธุ์หมูถึง 4 สายพันธุ์เลยค่ะ โดยคำแรกนะคะ อยากให้ทานเป็นแถวที่ 2 และแถวที่ 3 นับจากท้ายก่อนค่ะ ส่วนนี้จะมีหนังบางไขมันน้อยนะคะทานแบบไม่ต้องจิ้มซอสก็ยังหอมอร่อยเครื่องเทศของเราค่ะแล้ว
โอ้
เออหมูกรอบ
ยังค่ะยัง
ชิม
ว่าเมนูเด็ดก็คือหมูหันหมูดำเนี่ยนะจ๊ะเธอ
หมูหัน
ใช่
ขอลองอุ้ยซอสอร่อยอะ
เหรอ
นี่ก็ซอสยูสุเหรอคะอ่ะ
นัว
ไหนมาซิ
กลมกล่อมหอมส้มถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบอยาก Delivery เนาะโทรมาสั่งเฉพาะหมูหันเขาคิดตัวเท่าไหร่อะคะ 3,500 บาทไม่แพงเลยเธอ
ไม่แพงนะเธอ
เพราะว่าของได้มาคุณภาพทั้งนั้นเลยแล้วก็ของแกล้มก็ดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะแต่แต่งมาแบบว่า Presentation เนี่ย
โอ้แต่ง เด็กเลย
เลิศเลยดิฉันก็เป็นประเภทแบบว่าจกกินแต่ส่วนดีๆก่อนนะคะใครมาทีหลังก็กินส่วนอื่นไปนะคะ